ได้ทำการจับกุมได้ในพื้นที่ของอำเภอเมืองนะครับ ทั้งร่วมกับทางชุดจปอย่างต่อเนื่องนะครับก็ขอเชิญทาง ท่าน
ก็มีพ่อค้ายาเสพติด ซึ่ง เรียนท่านผู้บังคับการ ตำรวจภูธรจังหวัดพร้อมด้วย ยาบ้าของกลางจำนวน 8,000 เม็ดหรือ 4 มัด คดีนี้ก็นำส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองดำเนินคดีว่า ให้ไปเก็บยาเพื่อที่จะมา ไปรับยาที่ ตามที่ผู้ค้ายาเสพติดนัดหมายนะครับ ที่นะครับ แล้วก็ สามารถจับกุมตัว คน หรือความปลอดภัยของประชาชนทั่วไปนะครับ ก็นำส่งพนักงาน
แค่ดมก็แย่แล้ว ไม่มีเกินเลย เด็กในน้ำ หรือว่ามีเงิน ไร่เท่าไหร่นะครับเด็กซื้อจาก2 ไร่
ไม่มีติดเลย
บ้านพักมีตลอด
ชี้ อันนี้18แล้วอ่ะ ไอ้นั่นอ่ะไอ้นั่นมันเด็กอยู่ไอ้นี่
รอบที่แล้วระวังกี่ลูกแล้วได้ค่าจ้างเท่าไหร่
ครั้งละ 3,000
ครั้งละ 3,000
พี่น้องเอาเลยปล่อยครับ 3,000ต่อครั้งเอาลูก แล้ว
แรงงานเดียว
นี่วันนี้
คุณหิ้วมาสักอันหนึ่งไหม
กี่ครั้งแล้วที่เราทำ
เป็นคนเอามาซุกซ่อนไว้ในห้องนอนนี้นะครับเราไปรับมาจากที่ไหนครับ
เราไปรับ
ในเมือง
ลูกพี่มึงอ่ะ ลูกพี่มึงใคร
ไหนลูกพี่มึง
เพื่อน
มันอยู่ไหน
พอแล้ว
มา
อยู่เทิร์นหน้าโรงเรียน
ไอ
เดี๋ยวพาไปดูอีกจุดที่เรา มารับยานะครับ ตรงนี้ยาจำนวนยาเท่าไหร่
ให้ลูก ยาบ้าเท่าไหร่
ขยับนิดหนึ่งขยับนิดหนึ่งขยับลงมานั่งลง
ยาบ้ากี่ลูก
กำแพงโรงเรียน
จากนั้น
กำแพงโรงเรียนบ้านสแกโพง
โรงเรียนสแกโพงไปชาวบ้านเขา